วันนี้จะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไทยสะใภ้จากอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนะคะ ทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรก เราจะใช้ผงผสมนะคะ ผงผสมคืออะไรส่วนตัว เอาผงพอกหน้าหลายๆตัวมาผสมรวมกันนะคะ มีผงธนาคา ผงขมิ้น แล้วก็ผง มะรุม ผงกระเจี๊ยบ นะคะ เรามีผงตัวไหนเราสามารถเอามาเอามารวมกันแบบนี้ได้เลยนะคะ ที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะ เราจะสะดวกสบายในการใช้มากๆเลยนะคะ เราจะใช้ผงผสมตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ นะคะส่วนตัวจะเพิ่มขมิ้นลงไปอีกนะคะ ซึ่งในส่วนของใครที่เป็นสิวจะได้เพิ่มผงขมิ้นลงไปได้อีกแบบนี้นะคะ ในส่วนของผงขมิ้นเขาจะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะเขาจะช่วยฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ เราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่ครึ่งหรือหนึ่งส่วนสี่นะคะได้ดีมากเลยนะคะ ในส่วนของผงขมิ้นเนาะ ใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าเราจะใช้น้ำผึ้งนะคะ ในส่วนในส่วนของน้ำผึ้งเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ จะช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือน้ำกุหลาบนะคะใครไม่มีก็ใช้เป็นนมจืดหรือนมเปรี้ยวแทนได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำกุหลาบนะคะ ในส่วนของน้ำกุหลาบก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะลืมนะคะ ใครไม่มีก็นมเลยนะคะ นมจืดนมเปรี้ยวสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ เราคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ถ้าเขาข้นเราสามารถเติมน้ำกุหลาบหรือนมจืดนมเปรี้ยวลงไปได้เลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ จะได้เพิ่มน้ำกุหลาบไปอีกนะคะ ใครที่ใส่นมก็ให้เพิ่มนมลงไปได้เลยนะคะ ให้เราผสมออกมาแล้วให้เขาได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะผงพอกหน้าใครมีตัวไหนที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะเราสามารถเอามาผสมรวมกันได้แบบนี้เลยนะคะ ผงอะไรก็ได้ที่เราใช้อยู่แล้วที่เราไม่แพ้นะคะ เราจะสะดวกสบายในการใช้มากๆเลยนะคะ พอกไปหนาๆเลยนะคะใครมีแปรงก็จะได้หนากว่านี้นะคะ นี่เลยนะคะพอกไปหนาๆกว่านี้เลยนะคะหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ